ก็ได้ไม่สงสาร
ฮะ ผมดินเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยเท่านี้แหละ
เท่าไหร่
เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า เอาโผล่จากดิน
เสมอพื้น
โผล่จากดิน10 เซน
ไม่เสมอพื้นนะ
นี่เทถึงนู่น
เห็นไหนนะ
นี่
โอ้
ถ้ามันเสมอพื้นใช่ไหม
ยิดวางพัวยังยิด
มาแล้ว
เสมอสูงจาก
ไม่สูงขึ้นมา10 เซน
10 เซนนั่นน่ะ ผมกดมิดเลยเลยเนี่ย
แต่อันล่างต่ำกว่าบนอีก10นะ สมมติอย่างนี้ก็อันล่างอยู่นี้
พี่ปาน แถบนอกเสมอแถบนอกเสมอดินแถบบนสูงกว่าดิน10 เซนไม่แถบใน
ข้างใน สูงกว่า
ใช่ข้างในสูง10 เซนข้างนอกเสมอดิน
สายไฟเลยไฟเลยอย่างนั้น
เปียกน้ำเนี่ย
ไปเลยพี่เกิดเจอหินนี่
เนี่ยย้ายที่
ไม่ย้ายก็
ไม่ย้ายก็เอานอนไว้
ยกสูงหน่อยได้
เอาไว้ตัดเองนะ โอเคตามนี้นะ
วางนอนแล้ว
เจอแล้วพี่แต่ไม่รู้หลุมไหนนั่นเอง
เนี่ยอาจารย์ยกคน
การ
วัดเลยตีปุ๊บเฮ้ย
ทะลุอ่ะ
ตีปุ๊บติด
มันเหลืออีกประมาณแค่นี้เอง30 เซน
เนี่ยนี่พี่ปาไปดูก่อนผมบอกเหตุผลพี่เจอ รู้ไหมผมว่าทะลุนะ
หมายถึงใช้ไฟแรง
มันคืออะไรนี่มันเจอหินช่วงลึกๆอ่ะเพราะมันจะ เราเริ่มแต่มันจะสูงอยู่ไหมแค่20 เซน ประมาณเนี้ย ลงไปสองลงไปเมตรกว่าจะ2 เมตรแล้ว
มันเลยใช่ไหมเลยความตันใช่ไหม ความตันของผมเลย
เดี๋ยวทำให้ ดีดีเนี่ย
เพราะที่มันเป็นที่ผมเนาะผมรู้ว่าไหนจะเจอไหนจะบ่อ ถ้าเจอคันก็ไม่มีปัญหาหรอกเจอบ่อมีปัญหา เอาพื้นที่ฟากนี้ไม่รู้ว่าเป็นบ่อมั่งหรือเปล่า เฮ้ยเซเว่นมีนะพี่
QR code อะไร QR code อะไร
สี พวกนั้นเนี่ยเป็นรู